ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของนางงามบ้าง
อ
นางงามเนี่ยมีอะไรให้น่าค้นหาเยอะเหมือนกันเนาะ
ืม
ข้างหน้าเนี่ยสวยๆ นางงามหน้าตาสวยยิ้มแย้มแจ่มใส เดินไปเต้นไปยิ้มไปหัวเราะไป แต่ว่าในเบื้องหลังเนี่ยเอาก็แล้วแต่ก็จะไปว่ากัน แต่ว่าเราว่ากันด้วยเรื่องของเวที Miss Grand International 2020 คือแน่นอนนะครับว่าหวยเนี่ยมาลงที่ประเทศไทย แล้วปีนี้เขาใช้คำว่าโควิด
ค่ะ
-19 episode ด้วย เนื่องจากว่าปีที่แล้วจริงๆต้องจัดที่เวเนซุเอลา
อืม ค่ะ
จัดไม่ได้เพราะว่าที่นั่นเนี่ยโควิดระบาดหนัก ก็เลยมีมติว่าให้มาจัดที่ประเทศไทย พอมาจัดที่ประเทศไทย แน่นอนว่าความตั้งใจและความต้องการก็คืออยากจะให้โปรโมทพื้นที่ประเทศไทย โปรโมทกรุงเทพด้วยเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่กักตัวแล้วก็เก็บตัวแล้วก็ทำกิจกรรมของนางงาม 63 ประเทศ
ค่ะ
ล่าสุดครับประเด็นมันอยู่ตรงนี้ที่ว่าคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีล ประธานและก็ผู้ก่อตั้งเวทีประกวด Miss Grand Thailand เนี่ยเขาโพสต์
อืม
ฟังโพสต์ดีๆนะ เป็นการโพสต์เหมือนกับตัดพ้อต่อว่ากรุงเทพมหานครหรือกทม ว่าอย่างนี้ Miss Grand International 2020 หลังจากออกจาก quarantine ก็คือกักตัวแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะไปใช้พื้นที่ด้านหน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร เพื่อโปรโมทกรุงเทพ แต่ล่าสุดกรุงเทพมหานครตอบปฏิเสธ เนื่องจากไม่สะดวกให้ใช้พื้นที่ ไม่มีแม้กระทั่งน้ำและอาหารว่าง พอนางงามไปถึงที่นั่น คือเหมือนกับดูแลตัวเองไป
อืม
การจัดงาน Miss Grand International ครั้งนี้ไม่ได้ใช้งบของทางราชการใดๆ ต้องต่อสู้กับความยากลำบากรอบด้านหวังโปรโมทประเทศไทยและกรุงเทพ
ค่ะ
รู้สึกเสียดาย เพราะกรุงเทพเนี่ยจะได้โปรโมทฟรี และจะได้มีการถ่ายทอดความน่าสนใจของกรุงเทพไปให้ทั่วโลกได้รับชมกันด้วย อันเนี้ยเป็นการพูดฝั่งเดียวของคุณณวัฒน์
อ
เนื่องจากว่าจนถึงตอนนี้กทม.ยังไม่ได้ออกมาชี้แจง
ืม
หรือยังไม่ได้พูดอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่ทีนี้เนี่ยผมก็ได้มีโอกาสที่จะคุยกับทางกทม.ด้วยนะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเราก็อยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้อเท็จจริงเนี่ยกทม.เนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้าง
อ่า
คือประเด็นอย่างนี้ เขามีการส่งจดหมายก็คือส่งจดหมายเพื่อที่จะขอรับความสนับสนุนจากกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
มีการขอใช้ห้องประชุม
อืม
แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของ snack box ก็คืออาหารว่างด้วย
ค่ะ
ห้องประชุมเนี่ย ตอนนี้เนื่องจากว่ามันมีโควิดระบาดเพราะฉะนั้นเขาวางมาตรการว่าถ้าไม่ใช่ผู้บริหารของกทมเขาไม่ให้ใช้
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือใครใดๆทั้งสิ้นเพราะนี่คือความสำคัญที่จะต้องทำให้ห้องประชุมเป็นที่ปลอดเชื้อ
ค่ะ อืม
เนื่องจากว่าคนที่มาใช้คือผู้บริหารของกทมไม่ต่างกับการที่ทำเนียบต้องทำให้ปลอดเชื้อเพราะเป็นที่ทำงานของผู้บริหารของนายก
อืม
ถ้าวันดีคืนดีผู้ว่ารองผู้ว่าหัวหน้าส่วนราชการที่สำคัญระดับใหญ่ๆปลัดกทมติดเชื้อโควิด
ค่ะ
ใครทำงาน อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่เขากันห้องประชุม
อ๋อ เพราะโควิด -19
เพราะโควิดเพราะสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ส่วนเรื่องของ
ค่ะ
Snack Box หรือว่าอาหารว่างคือเป็นอย่างนี้คือเนื่องจากว่ากทมเนี่ยเขาไม่ใช่สปอนเซอร์โดยตรงของการประกวดมิสแกรนด์ครั้งนี้ไปดูนะครับสปอนเซอร์เป็นใคร ใครเป็นเอกชนที่สนับสนุนการจัดงานประกวดครั้งนี้บ้างกทมไม่ใช่แต่ถ้าเกิดเป็นกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วการไปขอ
อ๋อ
Snack Box
ค่ะ
คือคุณบอกว่าคุณไม่ใช้งบจากทางราชการกทมก็เป็นหนึ่งในหน่วยงานราชการคุณขอ Snack Box ของเขาเขาก็จำเป็นต้องใช้งบประมาณเช่นเดียวกัน
อ
แล้วการขือไม่ได้ขอล่วงหน้ากันมาเป็นเวลาระยะเวลานึงคือถ้าเป็นระบบราชการคุณต้องรู้ว่าราชการไทยมันจะเป็นขั้นเป็นตอน
ม ค่ะ
ใช้ระยะเวลาในการดำเนินงานเวลาเราไปรับงานของกระทรวงเราก็จะเห็นเลยนะคะว่าโอ้ยลำดับขั้นตอนแม้กระทั่งการทำงานพิธีกรเนี่ยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเนื่องจากว่าจะเอาตรงนั้นต้องเปลี่ยนตรงนั้นตรงนี้แล้วยิ่งการใช้เงินของทางหน่วยงานราชการมารับรองงานแบบนี้
อืม
Snack Box กทมเขาบอกว่าเขาไม่ได้กันงบเอาไว้ตั้งแต่ต้น
อืม
อยู่ๆงานมันงอกเข้ามา
ค่ะ
มันก็เลยไม่มีงบที่จะจัดให้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันเนี้ยเราต้องมาดูกันว่า กองประกวด ขอให้กทมเขามาช่วยโปรโมทหรือกทมขอให้กองประกวดมาช่วยโปรโมทใครขอความช่วยเหลือใครกันแน่
อ๋อ
เราจะได้รู้ว่าใครควรที่จะต้องให้ความช่วยเหลือใครต้องรับความช่วยเหลือ
ค่ะ
ใครต้องเกรงใจใครนี่ประเด็นที่หนึ่งนะประเด็นที่สองคือการประสานงานขอความร่วมมือไปยังกทมเนี่ย
อืม
คุณเข้าใจระบบราชการไทยมากน้อยแค่ไหนคุณอาจจะเป็นเอกชนคุณอาจจะเป็นบริษัทที่คิดและทำสั่งลูกน้องได้
ค่ะ
สั่งวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ต้องได้
อ่า
แต่คุณคุยกับหน่วยงานราชการคุณไม่สามารถไปสั่งเขาได้แบบนั้นคุณไม่สามารถที่จะ shortcut เขาได้แบบนั้นอย่างที่3คือคุณบอกไปแล้วกทมไม่ใช่สปอนเซอร์ในการสนับสนุนการประกวด
อืม ค่ะ
ถ้าหากว่าเขาเป็นสปอนเซอร์แล้วคุยกันในฐานะลูกค้าสปอนเซอร์
อืม
อาจจะง่ายหน่อยแต่เมื่อไหร่ที่เขาเป็นคนนอกแล้วคุณมาขอใช้พื้นที่สถานที่เขาคุยกันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับไม่ใช่ลูกค้าไม่ได้มีความสัมพันธ์กันแบบนั้นไม่ได้คุยกันง่ายและภาพการโปรโมทครั้งนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
โปรโมทกทม โปรโมทประเทศไทยหรือโปรโมทกองประกวด
อื
อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เป็นคำถาม
ค่ะ
เนื่องจากว่าพอมีการโพสต์แบบนี้แล้วเนี่ยคนในเน็ตเขาก็มองกันได้
มองได้หลายมุม
แต่จริงๆแล้วมันก็ดีแหละ
ค่ะ
ภาพเนี่ยก็คือมันสวยๆมันก็สวยกับประเทศไทยมันก็สวยกับกรุงเทพเพราะว่าพอมีการสื่อออกไปเนี่ยเห็นไหมมีสาวงามจากทั่วโลกมาร่วมประกวดที่นี่มันก็คือสะท้อนถึงความสามารถในการบริหารจัดการการป้องกันการระบาดของโควิดว่าประเทศไทยเราทำได้ยอดเยี่ยมแล้วตอนนี้เนี่ยคนทั่วโลกโหยหาคิดถึงการท่องเที่ยวเราเห็นภาพต่างประเทศญี่ปุ่นเอยยุโรปเอยที่โน่นที่นี่เอยเราอยากไปเที่ยวใจจะขาดมาค่รั้งนี้เช่นเดียวกันการประกวดของ
อืม ใช
Miss Grand ครั้งนี้คนทุกประเทศเขาสนใจนะครับแล้วพอเราได้นำเสนอภาพที่น่าเที่ยวของกรุงเทพมันเหมือนกับว่าเติมไฟให้กับหัวใจที่อยากจะโบยบินอยากจะหาอิสระเหมือนเมื่อก่อนเปิดประเทศเมื่อไหร่ปุ๊บเดี๋ยวจะบินมาเที่ยวกรุงเทพมันก็เป็นผลดีที่ได้กับบ้านเรานั่นแหละ
อืม นี่ถือว่าเป็นการโปรโมททางอ้อมด้วยทำให้หลายๆคนเนี่ยได้เห็นความสวยความงามของประเทศไทย
ใช่
63 สาวงามตอนนี้เขากักตัวกันอยู่นะคะในโรงแรมต่างๆแฟนนางงามเนี่ยจะเห็นความเคลื่อนไหวของสาวงามแต่ละคนที่อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆแบบนี้แต่สาวงามแต่ละคนค่ะก็จะถ่ายรูปโพสต์คลิปวิดีโอเพื่อให้ชาวโลกได้เห็น
ครับ
ถ้าอีกมุมหนึ่ง เรามองกันแบบนี้เลยนะและคุณณวัฒน์หรือว่าเวทีการประกวด Miss Grand International จะไปใช้พื้นที่ตรงไหนในการแถลงข่าวหรือว่าเปิดตัวล่ะคะ
อืม
ในเมื่อถ้าทางกทมเนี่ยไม่โอเพน
อ่า
จะไปคุณคิดว่าจะไปตรงไหนได้
ก็ยากเพราะว่าจริงๆเนี่ยเอาจริงมันมีดราม่าก่อนที่จะมากทมด้วยซ้ำ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ ประมาณเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเมื่อก่อนหน้านั้นอ่ะ ภูเก็ต
ภูเก็ต
เหมือนเตรียมความพร้อมทุกอย่างเลยเตรียมความพร้อมว่าถ้าเกิดนางงามมาจะให้สายการบินเนี่ยคือนางงามไปลงตรงไหนแล้วสายการบินจากประเทศไหนบินตรงเข้าเกาะภูเก็ตได้บ้างเก็บตัวทำกิจกรรมกันที่ภูเก็ตโน่นนั่นนี่แต่สุดท้ายหวยมาออกที่กรุงเทพมหานครแล้วก็เตรียมความพร้อมกันคือจะว่าไปแล้วเนี่ยงานเนี้ย
ค่ะ อืม
ภูเก็ตเขาอยากได้มาก
ใช่
เขาเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ต้องพึ่งนักท่องเที่ยวมากกว่ากรุงเทพด้วยซ้ำเอาจริงนะมันเป็นเมืองคือตอนนี้ภูเก็ตเนี่ยถ้าไม่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยแห้งมากแห้งแล้งมาก
อืม ค่ะ
มันแทบจะเป็นเมืองร้างอ่ะคือถ้าเกิดอัตราของนักท่องเที่ยวมากรุงเทพมาลงเครื่องแค่กรุงเทพแล้วก็ไปเลยนะไปเมืองท่องเที่ยวไปเชียงใหม่ไปภูเก็ตหรือว่าไปที่อื่นเพราะฉะนั้นเมืองท่องเที่ยวแบบนี้เขาต้องการเขาอยากได้ภาพแบบนี้แต่สุดท้ายเนี่ยมงไม่ลงภูเก็ตไงมงมาลงกทม
อืม อืม
คือถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือกทมเองก็ ให้ความอนุเคราะห์
ค่ะ
เขาหน่อยเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยมัน smooth
อืม
แล้วภาพมันก็ออกมาดีเพราะเราไม่รู้ว่าการสื่อสารในกองกับนางงามเนี่ยเขาไปพูดอะไรนางงามอาจจะเข้าใจผิดก็ได้อาจจะว่าเอ๊ะกทมโอ้
อืม
you ไม่โอเค you ไม่ nice you ไม่โอเคอ่ะ
ค่ะ
you ไม่ได้ช่วย you ไม่ helpful เลยแบบเนี้ยแล้วภาพมันจะไม่ดีบอกโอ้ไม่น่าเที่ยวเลยกทมไปเที่ยวที่อื่นไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่แล้วพอมันปากต่อปากอ่ะคุณผู้ชม1เป็น2
อืม อ่า
2ไป4 4เป็น8มันไปกันใหญ่เลยนะเราอยากให้ทุกอย่างมันออกมาดีแล้วสุดท้ายประโยชน์มันก็จะกลับมาที่ประเทศไทยเองแหละ
ค่ะ ใช่ ใช่ ก็รอดูการประกวดนะคุณผู้ชมคะทั่วโลกเนี่ยเขาก็จับตาดูอยู่วันที่
ครับ
27 มีนาคมนี้เนี่ยจะได้ทราบกันว่าใครครองมงกุฎมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลประจำปี 2020 นั่นเองค่ะ
ครับ Yes ครับ